สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสภิตา สรรพกิจไพศาล รหัสนักศึกษา 61827313023 คณะวิทยาการจัดการสาขาการตลาดค่ะ
เทคโนโลยีที่มาแล้วและกำลังจะมาอยู่กับเราในชีวิตประจำวัน ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่คอยมาช่วยเหลือเราในชีวิตประจำวัน และแน่นอนไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจไหนก็ต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง วันนี้เราเลยมานำเสนอเทคโนโลยี 10 ประเภทที่ถูกนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา การใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร ในอดีตเมื่อมีการสื่อสารถูกจำกัด เฉพาะการเขียนจดหมายและรอให้ไปรษณีย์มาส่งมอบข้อความของคุณ แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีได้ทำข้อมูลการติดต่อสื่อสารและเป็นเรื่องง่าย คุณสามารถร่างข้อความธุรกิจและส่งอีเมลหรือแฟกซ์ได้ภายใน 2 วินาที โดยที่พวกเขาสามารถตอบกลับคุณทันทีเช่นกัน จึงทำให้สะดวกสบายและทำให้เกิดการเติบโตเป็นไปได้มากยิ่งขึ้น การใช้เทคโนโลยีในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ ในขณะที่โลกกำลังพัฒนาผู้คนทำงานหนักขึ้นทำให้พวกเขาไม่ค่อยมีเวลาที่จะหาความสัมพันธ์ ดังนั้นเทคโนโลยีจึงเป็นส่วนช่วยในเรื่องนี้อย่างมาก วันนี้ผู้คนใช้แอปโทรศัพท์มือถือเพื่อพบปะและเชื่อมต่อกับเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ เครือข่ายทางสังคม เช่น facebook.com tagged.com อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์เสมือนไม่แข็งแรงเท่ากับความสัมพันธ์ทางกายภาพ ดังนั้นฉันจึงแนะนำให้คุณสละเวลาและพบคนที่ต้องการจะสานสัมพันธ์ การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา วันนี้เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกการศึกษา ด้วยการประดิษฐ์เทคโนโลยีและแอปบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ ซึ่งจะช่วยให้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้น คุณสามารถเข้าถึงห้องสมุดแบบเต็มรูปแบบผ่านแอปบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ ผ่านสมาร์ทโฟนหรือ iPad ได้ การใช้เทคโนโลยีในการซื้อของออนไลน์ เทคโนโลยีจะทำให้การซื้อและการขายมีความยืดหยุ่น ด้วยระบบการชำระเงินแบบ e-payment เช่น เน็ตแบงก์ต่างๆ ผู้ใช้สามารถซื้อสิ่งต่างๆทางออนไลน์ได้โดยไม่ต้องออกจากบ้านเพิ่มความสะดวกสบายในบ้าน การใช้เทคโนโลยีในการเกษตร ดูจะไม่เป็นเรื่องที่ไปด้วยกันได้สักเท่าไหร่ แต่เทคโนโลยีแสดงให้เห็นว่ามันสามารถทำได้ทุกอย่าง แม้แต่เรื่องเกี่ยวกับการเกษตร ด้วยการประดิษฐ์โมบายแอปสำหรับเกษตรกร พวกเขาสามารถใช้แอป เช่น FarmGate เพื่อใช้ทำงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น แอปเฟรมเกรดจะช่วยให้เกษตรกรจัดการหญ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการแนะนำอาหารที่ถูกที่สุดสำหรับปศุสัตว์ของตน แอปนี้จะช่วยคำนวณปริมาณของหญ้าสัตว์ของคุณ มีในเขตข้อมูลช่วยให้คุณมีเวลามากขึ้นในขณะที่อยู่ในไร่ ค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ